สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋ม ลำเพลิน Official วันนี้เราหายไปเป็นเวลา2 วันเลยค่ะทุกคน อาการก็จะเป็นแบบ ปวดคิงนะคะ ตอนนี้พระเอกฟอสกับหนูก็ สเต็ปเดียวกันค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ มาหากินข้าวกับมื้อเช้าก็สิเดินทางมื้อนี้มาย่างตลาดค่ะพี่น้องค่ะอยู่ตลาดมันแพงตลาดขางเซเว่น อีพ่อ เอาข้าวอันนี้จ้ะ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมดพี่น้อง เอาแม่
ข้าวเจ้าบ่สิ
ไปซื้อข้าวคั่วกับ
เอาข้าวคั่วกับบักพริกกับผักหอมบ่
คั่วกับบักพริกพี่น้อง
เลือกเลยจ้า
จั่งซี้ดีกว่าบ่
รวม
ได้ใช้อยู่ตินี่ จั่งซี้เหรอ นั่นพี่น้อง
มาลุ้นกันว่าพวกหนูสิได้อิหยังกินกัน
อืม
เป็น40 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนะถ่ายรูปนะปกนะ หนึ่งสอง พู้นผักอยู่ร้านพู้น
อันไหน
เอาหยังหั่นบักแตงน้อยติ
เอาแบบว่าห่อไปกินงานได้นำแหม กับแม่นแม่ยายแต่แหม
แตงน้อยพี่น้อง นี่ลวกผักกินกับหยังนี่ ตำหุ่งติ
ซอยจุ
เดี๋ยวปิดอั่นช่วงปิดวงนี่ซื้อกระทะไฟฟ้าเฮ็ดแนวกินกินอยู่พี่น้อง จั่งได้แกงเห็ดจั่งได้เฮ็ด นั่นนู่นนี่นั่น แต่ตอนนี้เครื่องตำบักหุ่งมีแล้วค่ะ อาขายเครื่อง สิตำบักหุ่งติ
ป๊าดกล้วยเป็นตาฮ้อไปสู่พระเอกฟอดกินเนาะ มักกินกล้วยไหม
เขาซื้อแล้วเหมือนอยู่ภูผาม่าน
บ่ บ่แม่นเบิดแล้วบ่
เอ้าเพลงแหม
สับเอา
เอาพี่น้องข้าวเหนียวหมดบัดนี้
ไปซื้อไสน้อ
ในหมู่บ้านมีบ่
บ่มี มีแต่ข้าวเจ้า ไปเอาข้าวเจ้า
สิได้กินข้าวเจ้าแล้วพี่น้อง บ่เอา
เอาไว้เพื่อแซ่บท้อง
นั่นเด้ร้านไก่ทอดเด้ มีข้าวบ่
เท่าไหร่จ๊ะ
เดี๋ยวพี่น้องไปถามร้านไก่ทอดก่อนค่ะมีบ่ มีอยู่ ป๋อมแป๋มเกมแล้วพี่น้องพระเอกฟอดก็เกมแล้ว
เจ็บคอ ว่าสิไปฉีดยาจั่งซี้ หมอปิดแล้วมั้ง
คนเป็นไข้หลายหลายช่วงนี้
นอนอย่างเดียวนอน 9 โมง ตื่น 5 โมงแลง 5 โมงแลงอีหลีค่ะพี่น้อง
ข้าวเหนียวพี่น้องถุงละ10 บาทได้หลายคัก
เอาไก่บ่
ซื้อ อะ
ไปซื้อเนื้อ
บ่ซื้อหยังแล้วเดะ
เนื้อ
เนื้ออยู่พู้นเดะ ได้ซี้นน่ะพี่น้องฮะ
เซเว่น น้ำโค้ก นม
ไปซื้อร้านธรรมดาปะ
นมขนม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ เป็นตลาดแลงบ้านแพงพี่น้อง เนื้อป๋อมแป๋มน่าจะถือไปแล้วค่ะ
นี่เด้นี่เด้เจ้าลืมเนื้อ
น่ะ
ไปว่า
ป๋อมแป๋ม
หาเจ้าในรถเก๋ง
คือบ่เอาเนื้อ
แม่รถเก๋งคันนั้นบ่ แม่ไปเคาะประตูอยู่ว่าหันเออแม่ก็ไปเคาะประตูอยู่แม่เคาะประตูก็บ่เปิดให้กัน
แม่นแม่นค่ะ ไปย่างตลาดอยู่ค่ะว่าหัน <laughs> โอ้ยบ่ สงสัย
ไปว่าอยู่
ลืม
รับไปทางไหนเนาะ เออตายตายลูกลืมเนื้อ
พี่น้องเนี่ย ลืมเนื้อเตี่ย ป๋อมแป๋มลืมเนื้อติ อันนี้ไซบีเรียนอันมันผสมตัวนี่ผสมมาบ้าน
มานี่เร็ว ไม่กิน มันจะกินเนื้อเฮา นั่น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 เห็นบ่นั่นเห็นบ่
เออ เจ้าเอาที่เอาเนี่ย
หมีหมีหมี
เออ
หมาก็ได้ ค่ะพี่น้องคะสำหรับอาหารในมื้อนี้ ไส้จุลวกซี้น
งบมื้อนี้ประมาณ200ค่ะพี่น้อง แบบว่าแบบปาร์ตี้เลยเด้นี่ ปาร์ตี้ซอยจุ
เนื้อเท่าใด
เนื้อ150
ผัก60
ผัก60
250
อืม ซื้อกินได้ฮอดมื้ออื่นพี่น้อง เพราะว่ามีตู้เย็นอยู่หอค่ะ มีตู้เย็นอยู่ที่หอซื้อกินได้พรุ่งนี้ก็กินได้
คูเปอร์ค่ะพี่น้อง พี่ ทำอะไร บรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะโอ้โห
ตลาดแลง
ตลาดแลงบ้านแพงนะคะคิดฮอดอีพ่อเด้มา เราไปเฮ็ดงานไสล่ะมื้อนี้ หยุดดูหลายก็สิเป็นซึมเศร้าตายพี่น้องค่ะ มีฮอดเครื่องอั่น เครื่องครัว เดือนนี้หนูนี่เบิดโควตาไปวงหนึ่งแล้วเพราะว่า ว่างบ่ตรงกันค่ะพี่น้อง
อืมยายหวานถามหาอยู่
บ่
อืมบ่ไปบ่มาติว่าซั่น
ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ
แล้ว